I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชจะมาทำเมนูลาบหมูนะคะ ทุกคน อ่า ก็จะทำลาบหมูใส่พริก อันนี้เป็นพริกสดนะคะ ทุกคนค่ะ พริกสดหนึ่งเม็ดเนาะ พริกเผ็ดอ่ะ แล้วก็มีกระเทียมหั่น แล้วก็หอมนะคะ ทุกคน หอมหัวแดงนะคะ ก็คือหอมหัวแดง อ่า ของฝรั่งเนาะ ก็จะหัวใหญ่ไงทุกคน ก็จะมีผักชีนะคะ ทุกคนค่ะ ตามด้วยสลัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ป้านุชจะใส่ผงลาบนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เนาะ อืม เดี๋ยวผงลาบหมู นี่นะคะ ทุกคน ผงลาบหมู มันก็จะอร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพริกผง แล้วก็ อะไรล่ะ ข้าวคั่ว แล้วก็ชูรสนะคะ ทุกคนค่ะ จะเป็นหมูสับเนาะ ตอนนี้ป้านุชก็จะต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาหมูใส่ไปต้มเนาะ ทุกคนค่ะ ต้มหมูให้สุกนะคะ ทุกคน คือคั่วให้สุกเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า ลาบหมูเนาะ ลาบหมู <laughs> ตามมาจ้า ตอนนี้ป้านุชก็จะรวนหมูนะคะ ทุกคนค่ะ <coughs> ก็จะเป็นหมูสับนะคะ ทุกคน อ่า ป้านุชก็ไม่ได้เอาหมูชิ้นใหญ่เนาะมาหั่นนะคะ เพราะป้านุชใช้หมูสับนะคะ ทุกคนค่ะ <coughs> แล้วก็รวนให้สุกนะคะ ทุกคน <coughs> โอ้ย ขออภัย ต้องรวนให้สุกเลยเนาะ ทำให้สุกเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า พอสุกก็ทำให้น้ำแห้งสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะผสมเครื่องเนาะ ก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะใส่เลยนะคะ คนขา อ่า เดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปชมนะคะ ทุกคนตอนเสร็จเนาะตอนนี้รวนหมูเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า ก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะใส่ชูรสนะคะ ทุกคน เออ ใส่น้อยๆนะคะ ทุกคนจ๋า ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ทุกคน ป้านุชจะใส่แบบนี้นะคะ เพราะมันเป็นเม็ดเนาะ ป้านุชก็เลยใช้กระชอนนะคะ ทุกคนค่ะ ทำแบบนี้เลยนะ เออ เดี๋ยวแปรงทานไม่ได้เนาะ มันเป็นเม็ดใหญ่นะคะ อืม ก็ พอเสร็จแล้วนะคะ ป้านุชก็จะ ตอนนี้ยังไม่ใส่พริกเนาะป้านุชจะทำให้แฟนก่อนนะคะทุกคนไม่ใส่พริกนะคะ ป้านุชก็จะใส่กระเทียม ใส่หอมนะคะทุกคน แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ อย่าลืมใส่ชูรสนะคะทุกคนจ๋าใส่อย่างป้านุชเนาะจะอร่อยนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ ผักชีนะคะทุกคนค่ะ ตะคนรวมกันนะคะ พริกใส่ไปแล้วเนาะใส่หน่อยนึงพอจะให้แฟนกินไงทุกคนค่ะกลัวเผ็ดไงทุกคนค่ะ อ่าเดี๋ยวป้านุชก็จะชิมนะคะทุกคน ว่าอร่อยไหมเออเนาะ จะชิมดูว่าใช้ได้หรือยัง อือหือ อร่อยแล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะ ของแฟนเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็เป็นของป้านุชเลยนะคะทุกคนจ๋า อ่าป้านุชก็จะมาผสม พริกใส่อ่า อ่าเผ็ดใหม่นะคะทุกคนแล้วก็เติมแบบรสจัดนะคะทุกคนค่ะของเขาเป็นรสจืดๆหน่อยเนาะ อันนี้เป็นของป้านุชก็เลยใส่ ผักชีลงไปหน่อยมะนาวบีบอีกหน่อยแล้วก็พริกผงนะคะทุกคนค่ะ ของป้านุชก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนดูนะคะหน้าตาทานนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจัดทานเลยนะคะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันนะคะวันนี้มีข้าวจ้าแล้วก็ลาบหมูเนาะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะนี่นี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มาทานข้าวกับป้านุชนะคะทุกคน เสร็จแล้วจ้าลาบหมู ลาบหมูของป้านุชเนาะวันนี้ก็ลงมือทำเองเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็มีข้าวด้วยนะคะทุกคนดูนะคะ อ่าตามด้วยสลัดเนาะมีผักชีแอมนะคะ อ่า อาหารของแฟนเขาก็จะกินอ่านิดหน่อยของเขานี่แหละทุกคนค่ะ อืม ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ลาบหมูของแฟนอยู่นี่เนาะ วันนี้มันเผ็ด
I dare you to fix me.